อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ขอความสันติสุข จงประสบแด่ท่านประธานในพิธี คณาจารย์คณะกรรมการจัดงานผู้ปกครองนักเรียนตลอดจนผู้อุปถัมภ์ต่อสถาบันบัยตุลกุรอานทุกท่าน ข้าพเจ้า สท.ปรีชา เจ๊ะเลาะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองใหม่บางบัวทองเขต 3ประธานจัดงาน ขอกล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานและดำเนินการ การก่อตั้งสถาบัน พอสังเขปดังต่อไปนี้สถาบันบัยตุลกุรอานตั้งอยู่บ้านเลขที่ 128 หมู่ 12 ตำบลบางบัวทอง อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี บนเนื้อที่ 55 ตารางวา ของอัลมารฮูมะฮัจญะฮาลิมอ มะลาซึ่งเป็นมารดาของผู้อำนวยการสถาบันบัยตุลกุรอาน และเมื่อปีที่แล้วได้จัดซื้อที่ดินวะกัฟ อีกบนเนื้อที่ 55 ตารางวาเพื่อต่อเติมอาคารเรียน และใช้ในกิจกรรมของนักเรียน เริ่มทำการเรียนการสอนที่บ้านก่อนเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม พ.ศ. 2560 แรกเริ่มมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 30 คน ครูผู้สอน 3 ท่านต่อมาจำนวนนักเรียนได้เพิ่มขึ้น จึงเพิ่มครูสอน ครูผู้สอน 3 ท่านต่อมาจำนวนนักเรียนได้เพิ่มขึ้นจึงเพิ่มครูสอนณปัจจุบันมีครู 5 ท่าน ครูพิเศษสัปดาห์ละ 1 ท่านเริ่มก่อสร้างอาคารหลังแรกเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2560 โดยใช้งบประมาณทั้งสิ้น 300,000 บาท เงินส่วนนี้ได้จากการสะสมของครูพี่น้องญาติมิตรและผู้ อุปการะคุณ จนอาคารเรียนหลังแรกเสร็จสิ้นในวันที่ 17 ธันวาคม พ.ศ. 2560 ได้มีผู้สนับสนุนสถาบันมอบเครื่องปรับอากาศ เครื่องขยายเสียง ให้กับสถาบัน ต่อมาจนจำนวนนักเรียนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นักเรียนปัจจุบันมีจำนวน 170 คน จึงต้องทำการขยายอาคารและต่อเติม อาคารเรียนจนที่เห็นในปัจจุบัน สิ้นสุดงบประมาณทั้งสิ้น 280,000 บาท สำหรับจุดประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้เพื่อหารายได้ ปลดหนี้ในการต่อเติมอาคารเรียน สวัสดิการครูค่าใช้จ่ายและกิจกรรมในสถาบันต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วข้าขอเรียนเชิญตวนฮัจยีฟาวซี พิพัฒน์หลังปูเตะผอ.สถาบัน กุรอานแห่งประเทศไทยกล่าวเปิดงานรวมน้ำใจสู่สถาบันบัยตุลกุรอานครั้งที่ 5 ขอเรียนเชิญครับ